คนที่รักเราจริง ลูกรัก คนที่รักเราจริงหรือไม่จริงนั้น อย่าดูแค่คำพูดของเขาเท่านั้น คำพูดเป็นเพียงลมปากซึ่งอาจผันผวนเปลี่ยนแปรได้ คนที่พร่ำว่ารักเรา เห็นอกเห็นใจเรา หรือเคารพนับถือเรานั้น อาจเป็นเพียงลมปาก หรือยาหอมที่โชยมาให้เราชื่นใจ เท่านั้น ใจจริงเขาอาจจะเกลียดเราก็ได้ แต่เพื่อประโยชน์บางอย่าง จึงทำให้เขาพูดหรือว่าแสดงอย่างนั้น คนที่ไม่เคยพูดว่ารักเราเลยสักครั้ง ไม่เคยชมเราเลยสักหน เขาอาจจะเป็นคนที่รักเราจริง ซื่อสัตย์ต่อเราจริงก็ได้เช่นกัน แต่ก็ไม่ได้แปลว่า คนที่บอกว่ารักเราจะไม่ได้รักเราจริง หรือคนที่ไม่เคยบอกรักเราจะรักเราจริง เพียงต้องการบอกให้รู้ว่า ใครจะรักเราหรือไม่รักเรามิใช่อยู่ที่คำพูด มิใช่อยู่แค่ลมปาก แต่อยู่ที่การกระทำ อยู่ที่การแสดงออกของเขาด้วย ต้องดูควบคู่กันไปทั้งคำพูดและการกระทำ คนที่ดีต่อเราทั้งต่อหน้าและลับหลัง คอยช่วยเหลือเราสนับสนุนเราปกป้องเรา และยกย่องเราทั้งต่อหน้าลับหลัง ไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไร เขาก็ยังเสมอต้นเสมอปลาย นั่นแหละเรียกว่ารักเราจริง เขาจะพูดว่ารักเราหรือไม่พูดไม่สำคัญ ส่วนคนที่ดีต่อหน้า ลับหลังนินทาเรา ไม่สนับสนุนยกย่องเราจริง พูดจาดีต่อเราเพียงเพื่อจะใช้เรา ประเภทปากอย่างใจอย่าง ปากกับใจไม่ตรงกัน นั่นแหละ คือผู้ไม่รักเราจริง ถึงปากจะบอกว่าเราดีอย่างนั้น อย่างนี้ ก็เชื่อไม่ได้ ในเรื่องนี้เราต้องระวังใจของเราเอง อย่าหลงไหลได้ปลื้มไปกับคารมของใครง่ายๆ จะเสียแรงและเสียใจไปเปล่าๆ